สวัสดีค่ะ กระปี๋ชาแนลเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าสิพา เอฟซี พาทุกคนมาเบิ่งป้าเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ มื้อนี้ป้าจะเฮ็ดซุปหน่อไม้ใส่น้ำปูเนาะจ้า แล้วก็มีผัดบักอึใส่หมูสับค่ะ เฮามาเริ่มเบิ่งกันเลยจ้ะ ตำพริก พริกนี่คือพริกหนุ่มเนาะ ป้าไปย่างเอาไว้ กระเทียมป้าก็ย่างแล้ว นี่ บ่ต้องเอาแหลกมากค่ะ เพราะคุณยายสมจิตเพิ่นสิกินนำบ่ได้ นี่ เอาหน่อไม้ลงไปตำ ค่ะ ตำให้มันนิ่มจักหน่อย มีผู้เฒ่ากินนำ จั่งซั้นผู้เฒ่าสิกินนำบ่ได้ ค่ะ เสร็จแล้วเนาะ พี่ลุงเอาน้ำต้มมาให้ข่อยแหน่นะ ไปเอาน้ำต้มมา เอาถ้วยนี้ไปกดเอาน้ำต้มมา น้ำปูใส่ น้ำปูเพิ่นสั่งมาจากกำแพงเพชร สั่งมาจากกำแพงเพชร
ร้อน
เจ้าเห็นหยังเจ้าทายให้ข่อยแน่นะ เอาอันกระป๋องน้ำปลาแดกมานำ ใส่น้ำปลาร้าไปนำค่ะจักหน่อย น้ำปลาร้าด้วยจ้ะ ป้าซิมเบิ่งก่อน ให้ดูน้ำปลานะ เดี๋ยวน้ำปลาใส่ จ้ะ นี่ผักเด้อค่ะ ที่ป้าหั่นเอาไว้ เอาใส่ลงไปเลยค่ะ มีผักสะระแหน่ ผักแพว แล้วก็ผักชีฝรั่ง หอมแดงค่ะ ใส่คลุกๆลงไปเลย จ้ะ แซ่บหลาย คันน้ำปูนี่เฮาบีบบักนาวใส่ได้บ่
มะกรูดได้ยิ่งดี มะกรูด มะกรูดเรามีไหม
หมดแล้ว
มะกรูดได้ยิ่งดี ยิ่งหอมใหญ่
บักนาวใส่ก็ได้เนาะ
มะกรูดดีกว่านะตุ้ยนะ
มันบ่มี คันมีก็ใส่หรอก ใส่บักนาว ใส่บักนาวไปนำค่ะ จักหน่อย จะได้แซ่บ
น้อยหน่าแม่
เอิ้นแม่มา ได้กินแล้ว ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ เป็นไดค่ะ นี่คือยำหน่อไม้ใส่น้ำปูเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเนาะจ้ะ ค่ะ ค่ะ ยำ ค่ะ